นี่จ้า เฮาห่อได้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้า เดี๋ยวก็สิห่ออีกจ้า เพื่อตองเตรียมไว้ อุปกรณ์การห่อเนาะจ้า อันนี้ปั้นก้อนแล้วก็เอามาใส่กะละมังไว้แบบนี้เนาะจ้า ใบตองเนาะจ้า เฮาเตรียมไว้ค่ะ อันนั้นพ่อช่างนนท์ลาวก็ปั้นก้อนให้อยู่จ้า บ่ทันแล้วค่ะพี่น้องจ้า ยังไม่เสร็จนะคะ ที่ทำแหนมของเราจ้า เอาเกลือใส่เนาะจ้า โลละช้อนจ้ะพี่น้อง แป้งนัวตามความชอบจ้า น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อน ใส่กระเทียมโลละช้อน พอใส่แล้วๆ เนาะจ้า ก็สิคลุกเคล้าเข้ากันเนาะจ้า คลุกเคล้าเข้ากันกับหนังจ้า กระเทียมเนี่ยเฮาก็ใส่ช้อนพูนๆ ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สูตร วิธีทำแหนมเนาะจ้า สูตรโบราณ สูตรพ่อให้มา ห่อด้วยใบตองเนาะจ้า บัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดคั้นแล้วก็สิไปปั้นก้อนห่อเนาะจ้าพี่น้อง เนื้อหมู 3 โลเนาะจ้า หนังโลครึ่งเนาะจ้า บัดนี้เฮาก็สิคั้นเข้ากันเนาะจ้าพี่น้อง อยู่ในนี่ 6 โลเนาะจ้า 6 โล แม่นบ่พ่อช่าง
ครับ
จ้า บัดนี้ก็สิคั้นจนเหนียวเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บอกบ่ได้เนาะจ้าว่าสิคั้นจักนาที จักนาทีเนาะ แล้วแต่จ้า แล้วแต่แฮงไผแฮงมันจ้าพี่น้อง จ้า เฮาก็คั้นจนเหนียวนุ่มพุ้นล่ะจ้า เหนียวติดกันพุ้นล่ะจ้า คั้นไปจักประมาณหนึ่งแล้ว เฮาจั่งค่อยสิเอาข้าวเหนียวนึ่งใส่เนาะจ้า จ้า ข้าวเหนียวนึ่งเนาะจ้า เฮานึ่งแล้วๆ เนาะจ้า บัดนี้เฮาก็เอาไปล้างน้ำเนาะจ้า ล้างให้มันเบิดเมียกพี่น้อง แล้วก็เอามาผึ่งไว้เนาะจ้า ผึ่งใส่อันตะแกรงไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำพุ้นล่ะจ้า พ่อช่างนนท์ว่าหอมห่วยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียมจ้า กำลังเหนียวค่ะพี่น้อง คั้นจนเหนียวเด้อจ้า สูตรพ่อช่างนนท์น่ะจ้า สูตรโบราณ สูตรพ่อให้มา บัดนี้เฮาก็สิใส่ข้าวเหนียวลงไปเนาะจ้า บัดนี้ก็สิคั้นเนาะจ้า ถ้ารอไปเบิ่งตอนปั้นก้อนเด้อจ้า จ้า พอเฮาคั้นออกมาแล้วเนาะจ้า ก็สิมาปั้นก้อนจ้าพี่น้อง จ้า ปั้นก้อน จ้า ปั้นแล้วแล้วก็วางลงนี่เนาะจ้า มาบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวแม่อ้วนสิพาห่อเด้อจ้า ห่อแหนมหมูเนาะจ้า ห่อด้วยใบตอง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้แม่อ้วนสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาห่อแหนมเนาะจ้า แหนมหมูจ้า แหนมหมูสูตรโบราณ สูตรโบราณ สูตรพ่อให้มา ห่อด้วยใบตองเนาะจ้า หลังจากแม่อ้วนหยุดไปโดนพอสมควรเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าเนาะจ้า มาห่อแหนมคือเก่าเนาะจ้า เฮาเอาก้อนแหนมใส่แล้ว เฮาก็ซ้อนคมลงจักหน่อยจ้ะพี่น้องเนาะจ้า วันนี้เราก็ตัดแต่งตรงนี้ออกเนาะจ้ะตัดแต่ง จ้ะตัดแต่งให้สวยงามเนาะจ้ะแล้วเราก็พับเนาะจ้ะ พับหนึ่งพับสองแล้วมือโปมือนี่เราก็คมไปเนาะจ้ะแล้วก็บิดมานิดหน่อยจ้ะคมจ้ะ ใบตองกล้วยตานีเด้อจ้ะแม่อ้วนสิเอาใบตองกล้วยตานีมาห่อ จ้ะพี่น้อง ห่อแหนมหมูเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดหมูแล้วแม่อ้วนก็สิได้เฮ็ดเนื้อเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่มีปลาจ้ะปลาไม่มีมีแต่หมูกับเนื้อ นะจ้ะพอเฮาห่อแล้วแล้วเนาะจ้ะ วันนี้เฮาก็สิมัดเป็นพวงจ้ะ จ้ะทำเป็นพวงประมาณนี้เนาะจ้ะพวงหนึ่งก็สิมี5ห่อเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ พวงหนึ่งก็จะมี5ห่อ จ้ะ นี่จ้ะเฮ็ดพวงจังซี่เนาะจ้ะ นี่ แหนมหมูสูตรโบราณสูตรพ่อให้มานะจ้ะห่อด้วยใบตองนะคะ นี่จ้ะก้อนแหนม ก้อนแหนม หลังจากพ่อสร้างนุ้นแล้วคั่นให้แล้วๆเนาะจ้ะคั่นแล้วๆก็ มาปั้นเป็นก้อนเนาะจ้ะปั้นเป็นก้อนแล้วก็มาห่อเนาะจ้ะพี่น้อง ห่อแหนม นะจ้ะเฮาก็ตัดตรงนี้ออกจ้ะพี่น้องตัดออกแล้วเฮาก็พับเนาะจ้ะ พับหนึ่งนะจ้ะพับสองนะคะมือเฮาเนี่ยก็โปมือเนี่ยเฮาก็คมเข้าไปนะจ๊ะแล้วก็บิดมาจักหน่อยนะจ๊ะบิดมาแล้วก็พับลงนะจ๊ะพับลงตรงนี้นี่เฮาก็เก็บใบตองเข้าไปนะจ๊ะถ้ายาวเฮาก็ตัดออกนะจ๊ะ ตัดออก ตัดออก จ้ะมือโปมือเฮาเนี่ยก็บีบเข้าไปนะจ๊ะบิดมา จ้ะ ถ้าท่านใดห่อ บ่เข้าใจนี่จ้ะใบตองแตกได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ใบตองแตกได้ นี่ล่ะจ้ะแม่อ้วนก็สิเฮ็ดไปประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ห่อไปเรื่อยๆจ้ะมื้อนี้บ่ได้ฟ้าวปานใด <laughs> เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสิมาพุ่นละจ้ะบ่ายประมาณบ่าย4 โมงแลงพุ่นละเพิ่นก็สิมาเอา จ้ะห่อไปเรื่อยๆจ้ะ ห่อไปเรื่อยๆ เฮาก็ซ้อนคมลงค่ะพี่น้องเอาซ้อนคมลง ใบตองนี่เป็นแผ่นสวยงามเนาะจ้ะแผ่นกันแตกค่ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ตัดออกเนาะจ้ะตัดออก นะจ๊ะเฮาตัดแต่งใบตองตรงนี้เนาะจ้ะเวลาเฮาพับจ้ะพับหนึ่งพับสอง จ้ะเวลาเฮาพับเข้าไปแล้วก้อนแหนมเฮาจะค่อยทอกันจ้ะ นี่เฮาก็ตัดตรงนี้ออกนะคะตัดออกเลยนะคะนี่จ้ะตัดออก เวลาเฮาพับลงตองเฮาค่อยบ่แตกเนาะจ้ะปมมือเฮานี่ก็บิดเข้าไปเนาะจ้ะบิดเข้าไปแล้วก็บิดมานิดหน่อยจ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง หมูนี่เฮาสิเอาหนังยางสี นี่มัดนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสิเอาหนังยางสีแดงนะจ๊ะถ้าเป็นปลาหนังยางสีเขียวค่ะพี่น้อง นะจ๊ะเห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่นะจ๊ะเวลาเฮาห่อแล้วๆเนี่ยจ้ะก้อนแหนมเฮาก็สิทอกันนะจ๊ะ ก้อนแหนมจะเท่าๆกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ ก้อนแหนม พอสร้างนุ้นปั้นให้ จ้ะปั้นให้แล้วก็เฮาก็มาห่อ จ้ะ เฮาก็ตัดตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยตัดค่ะ ตัด แล้วก็พับนะจ๊ะพับ จ้ะ นี่ตัดตรงนี้เนาะจ้ะ แล้วก็พับนะจ๊ะ จ้ะ ก้อนแหนม ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามารับชม นะจ๊ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะจ๊ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเพื่อที่สิได้ ชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะแม่อ้วนก็สิมาแบ่งปันนะจ๊ะแบ่งปัน วิธีเฮ็ดแหนมทำแหนมนี่นะจ๊ะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะจ๊ะ มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเด้อจ้ะเพื่อที่สิเป็น กำลังใจนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาแม่อ้วนเด้อจ้ะ <laughs> ฝากกดติดตามนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะ จ้ะก้อนแหนม เฮ็ดหมูชุดนี้แล้วนะจ๊ะก็สิได้เฮ็ดเนื้อ นะจ๊ะเฮ็ดเนื้อต่อ เฮ็ดขึ้นทีละชุดจ้ะพี่น้อง ทำขึ้นทีละชุด ถ้าท่านใดสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ จ้ะใบตอง ใบตอง ก้อนแหนม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ้า เพราะว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ทำแหนมด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะ